สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Pimmy In Mylife นะคะ วันนี้ค่ะพิมจะพามาดูสต็อกรถนะคะของที่ทำงานนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้รถเยอะมากๆนะคะ ในประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่ทำงานมาเพิ่งจะเห็นรอบนี้นะคะรถเยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะเยอะแค่ไหนเนาะ เริ่มต้นไปฝั่งนู้นเลยค่ะ ถ้าเป็นภาพโดยรวมนะคะ ตรงนี้จะเป็นสต็อกใหญ่นะคะของ TOYOTA ขอนแก่นค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด 13 สาขานะคะ แต่ว่าที่นี่จะเป็นที่จอดสต็อกนะคะ รวมๆแล้วรถที่จอดอยู่ในนี้นะคะ ประมาณ1,000 คันได้ค่ะทุกคน จะมารับรถที่สั่งแต่งไปนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้คนดูนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่า โอ้โหคลังแสงจริงๆไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรถตู้ค่ะ มาเจสตี้นะคะคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นรถคลาสสิกนะคะของเจ้านายเราค่ะ นี่เจ้านายเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแถวแรกเลยค่ะ แถวแรกของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไม่รู้จอดยังไงแบบนึกว่าเอาไม้บรรทัดมานะคะ ตรงเป๊ะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนแถวแรกนะคะ แถวนี้ถ้าเป็นแบบ เอาแบบคร่าวๆนะคะ ประมาณแถวละ 30 คันได้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ถัดไปนะคะ อันนี้คือแถวแรกเนาะ ไปค่ะ นะคะเขาก็จะจอดกันชิดๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า ต้องกา ให้มันเป็นพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับรถเราตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รถล้นสต็อกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่เห็นได้ส่วนใหญ่ 90% จะเป็น Revo นะคะ เพราะว่าตอนนี้ Revo ต้องการทำการตลาดอย่างมากเลยนะคะ เดือนนี้รถก็จะหลั่งไหลเทกันมาสุดๆ ทุกคนดูยิ่งกว่าไม้บรรทัด คือแบบสุดยอดมาก เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ก็คือเราใช้พื้นที่ให้คุ้มมากๆ อันนี้คือเฉพาะในโดมนะคะที่เราจอด เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างนะคะ ที่มันล้นออกไปอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นฝั่งโดยรวมนะคะ นี่ก็จะเป็นฝั่งขอบแล้วนะคะ มีแต่ Revo เลยนะคะ มีทั้งตอนเดียว แคปนะคะ แล้วก็4ประตู ตัวต่ำยกสูงคือมีหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีว่าไม่มีรถค่ะ <laughs> เว้นแต่ว่ารถจะเยอะกว่าลูกค้า <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกลาง โซนต้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือของพิมนะคะ ก็จะเป็นโซนขอบนะคะ นี่ก็คือเต็มหมดเลยนะคะทุกคน ที่จอดว่างไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือเขาเอารถไปแต่งนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ มันก็เลยมีช่องว่าง แต่นี่ก็แบบแทบจะไม่มีช่องว่างให้แล้วนะคะ นู่นค่ะทุกคนยาวไปสุดกำแพงนู่นเลยค่ะ แล้วโซนที่จอดนะเดี๋ยวไปโซน นี่ค่ะทุกคน รถแบบเชสซีหัวเดียวแบบนี้เราก็มีนะคะสำหรับลูกค้าอยากจะเอาไปแต่งตู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือทางเรามีหมดทุกอย่างเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ เรียกได้ว่าจอดคุ้มมากๆนะคะอันนี้ก็คือล้ โดมมาอีกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างอีกนะคะ ที่มันล้นออกมาอีกเป็นร้อยคันเลย ตามมาเลยค่ะ มาค่ะทุกคนนี่ก็ใกล้จะถึงด้านล่างแล้วนะคะ นู่นเห็นที่จอดไหมคะด้านล่างตรงนั้นนะคะอันนั้นก็คือ รถใหม่นะคะ ที่มาจากโรงงาน แล้วก็ถ้าเป็นตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรถที่เขารอแต่งนะคะ หรือว่าแต่งเสร็จแล้วรอ เอาไปกระจายตามสาขาเพื่อส่งมอบนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นรถที่รอแต่งหรือว่าแต่งเสร็จแล้วนะคะ รอที่จะกระจายสาขาเพื่อส่งมอบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกนะคะ ของ TOYOTA ขอนแก่นเรารับทำแบบตอกท่อตอกโครงให้ลูกค้าด้วย แล้วก็รับทำแบบตู้น้ำแข็งตู้แช่ตู้แห้งอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า one stop service มากๆนะคะ ไปค่ะ นี่มาถึงคันนี้ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง Ford Extra นะคะสำหรับรถ Revo นะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็น4ประตูตัวต่ำ Z-edition เลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้ แล้วก็ลูกค้าอยากได้ล้อแต่งซิ่งนะคะ ซึ่งทางศูนย์เราก็มีให้เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะคะ นี่จะให้ดูค่ะว่าด้านล่างที่จอดตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นรถ ในสต็อกหมดเลยที่มันล้นออกมาค่ะ ที่ไม่ได้จอดในโดมนะคะ เห็นนู่นไหมคะ เทรลเลอร์ค่ะจาก Toyota Motor เอารถมาส่งอีกแล้วนะคะน้องโก้มีสีเขียวที่มาด้วยค่ะทุกคน โน่นนะคะเทรลเลอร์ โอ้ เยอะมาก รอน้ำ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้พิมพามาดูบรรยากาศของสต็อกรถนะคะ ที่มันค่อนข้างที่จะล้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นประวัติการมากตั้งแต่ทำงานมาเพิ่งจะเคยเห็นสต็อก Revo เยอะขนาดนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เยอะคือลูกค้าได้แบบไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พิมก็จะพามาดูประมาณนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถ Toyota ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถติดต่อพิมพ์ได้นะคะ ทางช่องเพจ YouTube หรือจะที่เบอร์ก็ได้นะคะ ที่ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ